ท่านสุวัจน์เป็นพระที่สมควรอย่างยิ่ง ที่ ต่อเจดีย์ที่บรรดาลูกศิษย์ผู้ศรัทธาทั้งหลายก่อขึ้น เพื่อสักการะบูชาท่าน ต่อไปจนกระทั่งถึงลูกเต้าหลานเหลน เพราะ อันนี้จะเรียกว่าถูกต้องตามตำรา ที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้ก็ไม่ผิดเพราะเอาตำรามากลาง ตำราก็คือองค์ศาสดา มากลางก็คือองค์ศาสดาแสดงไว้ ว่าบุคคล ที่ควรจะก่อเจดีย์ ไว้กราบไหว้บูชานั้น มีอยู่สี่ประเภท หนึ่งพระพุทธเจ้า สองพระปัจเจกพุทธเจ้า สามพระอรหันต์ สี่พระเจ้าจักรพรรดิ นี่เป็นผู้สมควรจากการก่อสร้างเจดีย์ไว้กราบไหว้บูชาในสถานที่เหมาะ สมหรือสมควร เช่น ที่ชุมนุมชนท่านท่านแสดงไว้ คนหมู่มากรวมที่ตรงไหน ให้ก่อที่ตรงนั้นตรงนั้นไว้ ตามตำราคือองค์ศาสดาแสดงไว้ เพราะฉะนั้นการที่จะก่อเจดีย์อะไรอะไร บรรดาพี่น้องทั้งหลายไม่ค่อยจะคิดกัน หรือไม่ได้เห็นในตำรา คือองค์ศาสนาประกาศเอาไว้นะ อย่างนั้นก็เป็นได้เพราะฉะนั้นการก่อเจดีย์จึงมักจะก่อสุ่มสี่สุ่มห้าไป เวลามองเห็นเจดีย์ คนก็ต้องระลึกถึงพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นอันดับแรกรองลำดับลงมาก็พระอรหันต์ พระปัจเจก เวลากราบเข้าไปมับนี่ ฟาดถูกหมาฉันไอ้ปุกกี้ตายแล้ว รักไอ้ปุกกี้สงสารไอ้ปุกกี้เราแล้วก่อเจดีย์ให้มัน ไม่ได้หมายถึงว่าจะค่อยจะก่อเจดีย์ไว้กราบไหว้หมาไอ้ปุกกี้เรานะแต่คนมาเห็นพอเห็นเจดีย์ก็นึกว่าพระพุทธเจ้า ไอ้ปุกกี้ก็เลยกลายเป็นพระพุทธเจ้าขึ้นมาในเวลานั้น กราบหมาจะทั้งตัว พูดให้มันยันให้มันเห็นชัดเจนสิ ทำพระพุทธเจ้าเป็นแบบเป็นฉบับที่ถูกต้องดีงาม จึงควรนำมา ปฏิบัติตามแถวแนวที่ทรงแสดงไว้จะไม่สุ่มสี่สุ่มห้าเสียไปกราบหมาทั้งตัวเข้าใจไหม คือก่อเจดีย์ให้หมาไว้ด้วยความรักอะไรมัน เจ้าของก่อเจดีย์ให้ด้วยความรักแต่เขามากราบ เขานึกว่าไอ้พุกกี้อย่างนี้ มันเป็นพระพุทธเจ้าเขาก็กราบกันหนักเลยเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นจึงไม่ควรจะให้พลาดไปจะไปเดี๋ยวจะไปกราบไอ้พุกกี้ไอ้หยองอืมไอ้ อะไรจำหลอดแล้วเขา มันจะผิดพลาดไป คำนึกของพระพุทธเจ้านั้นถูกแต่ถูกนี่มันผิดเข้าใจ มันผิดจากความมุ่งหมาย ดังนั้นการที่จะก่อเจดีย์ แต่ละแห่งละแห่ง ที่เป็น ควรจะมีเป็นไปตามแบบนี้เหมาะสมมาก ตามที่เราเป็นลูกชาวพุทธ อย่าได้ทำกันสุ่มสี่สุ่มห้า มันทำอย่างนั้นมันมันผิดพลาดได้อย่างว่านะ อะไรตายกบตัวหนึ่งตายก็ก่อเจดีย์ให้ หมาตายก็ก่อเจดีย์ ไก่ตายก็จอดกระแตในวัดนี้ก่อไม่ไหวไม่ไหวนั่นนะ เจดีย์ในวัดนี้ก่อตายกันเลยนะเพราะกระรอกนี้มีเป็นร้อยร้อยเนี่ยกระแตก็เหมือนกันแล้วนกในนี้มีเต็มไปหมด แล้วจะก่อเจดีย์ให้ทุกแห่งทุกหนสุ่มสี่สุ่มห้าแล้ว แล้วในวัดนี้จะไม่มีที่ก่อเจดีย์เลยนะเต็มไปหมดตั้งแต่เจดีย์ ของพระพุทธเจ้า เข้าใจไหมพระพุทธเจ้าที่จอมปลอมด้วยความผิดพลาดเพราะความไม่เอาไหนช่วยช่วยทำสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ถูก นี่แหละศาสนาของพระเจ้าเป็นแบบฉบับ ทั้งทางโลกและทางธรรมไม่มีที่ติเตียนตรงไหนได้เลย ทางโลกกับ ความประพฤตินั่น หน้าที่การงาน ให้เป็นไปตามแบบฉบับนี้แล้วโลกจะร่มเย็น เป็นเจ้าเป็นนาย ก็ให้เป็นเจ้าเป็นนายในคุณธรรมด้วยหลักวิชาที่จะมาปกปกครองโลกก็ให้มีคุณธรรมมีธรรมแทรกเขาอย่างนั้นด้วย ทุกแห่งทุกหนทุกหน่วยราชการเรา มี ธรรมเข้าแทรกเข้าแทรกเสมอสมเราเป็นชาวพุทธวงราชการตั้งแต่นายกรัฐมนตรี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านทรงกราบ ไม่มีใครกราบสนิทได้ยิ่งกว่าพระพุทธกร พระมหากษัตริย์คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรานะ ลงเราลงมาก็ฝ่ายนายกและวงราชการต่างๆควรจะมีอรรถมีธรรมเข้าแทรกเสมออย่าไปหาสอนตั้งแต่เด็กเล็กๆตาใสแจ๋วเหมือนตาแมว เหมือนตาแมวมันก็เท่ากับแมวอย่าไปสอนแมว ให้สอนคน เป็นผู้ใหญ่แต่ละคนละคนนี่เขายกยอขึ้นแล้ว การตั้งขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่แต่ละแห่งละแห่งนี้กระเทือนมาจาก นู่นนะมาจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้วกระเทือนมาจากคนทั้งแผ่นดิน ผู้ที่จะเป็นนายกนี่กระเทือนกันทั่วประเทศไทย จึงมาเป็นยกยอขึ้นแล้วว่าคุณนี่เป็นนายกต้องรู้ตัวว่าเราเป็นนายกแล้วทีนี้ไม่เป็นนายกนายขอเหมือนแต่ก่อนแล้ว ต้องทุกสิ่งทุกอย่างต้องได้คิดได้อ่านทุกอย่างเข้า ในได้เข้าเข้าเข้ากับความเป็นนายก ความคิดความอ่านต้องใช้แบบแผนของนายกกิริยาแสดงออกทุกอย่างเป็น หน้าที่การงานหรือการปกครองทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นหน้าที่ของนายกต้อง นายกต้องได้คิดเต็มอัดเต็มสัดเต็มส่วนแล้วแสดงออกไป ทีนี้เราลงมาก็คิดแบบเดียวกัน วงราชการงานเมืองต่างๆต่างคนต่างคิดอย่างนี้เพื่อชาติบ้านเมืองสมกับพี่น้องชาวไทยเราเอายกชาวไทยเรา ยกยอขึ้นเป็นผู้ใหญ่เป็นลำดับลำดาเราต้องให้สมศักดิ์ศรีกับพี่น้องชาวไทยเราที่ยกยอขึ้นให้เราเป็นผู้ใหญ่ต้องปฏิบัติตัวให้เป็นคนดี เป็นตัวอย่างอันใดที่จะเป็นความเสียหายผู้ใหญ่อย่าทำอย่าขนาดไหนก็ให้ตายไป เฉยๆจะไม่ให้เหนือธรรมคือความถูกต้องดีงาม อยากสิ่งนี้ผิดเช่นยาเสพติดพวกเหล้าพวกสุราปลาแป้ง ที่กินแล้วเจ้านายนี่ก็เป็นบ้ากันตามกันหมดนะอย่าให้เห็นเจ้านายเป็นบ้านะ เอาตัวอย่างไม่ดีมาให้เด็กดูหน้าหัวเราะนะ เราให้คิดให้มากนะเราเป็นผู้ใหญ่ นี่แหละเรื่องศาสนาเข้าที่ไหน จะงามตางามใจเย็นใจทั่วหน้ากันไปหมดศาสนาคือธรรมเขาแทรกที่ไหนแต่นั้น เรื่องของโลกก็คือเรื่องของกิเลสคอยจะทำลายธรรมคือความดีงามอยู่เสมอ เราจึงต้องได้ปัดได้ป้องมันตลอดเพื่อรักษาความดี และต่อไปก็เพื่อประชาชนคนจำนวนมากได้รับผลประโยชน์การความประพฤติ เหลวแหลกแหวกแนวตามนิสัยใจคอของเราซึ่งยังไม่เคยตั้งแต่ยังไม่เป็นผู้ใหญ่ เราอย่านำมาใช้ในความเป็นผู้ใหญ่จะขัดจะแย้งจะเป็นข้าศึกสำหรับเราคนเดียวไม่มีหน้าที่การงานไม่เป็นผู้มีอำนาจ วาสนาปกครองบ้านเมืองนั้นเรากินเหล้าก็ได้กินยาก็ได้ทำอะไรก็ได้ไปที่ไหนก็ได้ไม่มีใครถือสีถือสาเรานะ แต่พอเป็นผู้ใหญ่แล้วหูตาอันเก่านั่นแหละคนมองกันผิดปกตินะอืมเขามองเราเวลาเป็นนายกเป็นอย่างหนึ่งเวลาเป็นนายนั้นนายนี่เป็นนายพันนายพลขึ้นไปแล้วเป็นอีกอย่างหนึ่งนะเขามองเรา อย่าให้เขาผิดสายตาที่เขามองให้เขายิ้มแย้มแจ่มใส ต่อการมองเรา นี่เป็นความถูกต้องดีงามนี่คือธรรม เป็นเครื่องแทรกแซงใน วงชาวพุทธเราตั้งแต่ผู้ใหญ่ลงมาถึงผู้น้อย ต้องปฏิบัติตัวให้เป็นอย่างนั้นอันไหน ที่ขัดกับส่วนรวมเนี่ยสำคัญ เรื่องส่วนตัวเราไม่ขัดแต่ก่อนไม่ขัดแต่เวลามาเป็นผู้ใหญ่แล้วตัวของเราก็ต้องมาขัดอีกทีหนึ่งคือต้องแก้ไขดัดแปลงเจ้าของให้เหมาะสมกับสังคมที่มีจำนวนมาก ให้เป็นความดีงามนี่เป็นอย่างนั้น เราจะทำตามใจเราชอบไม่ได้ ยกตัวอย่างเช่นพระนี่ เอา อย่างหลวงหลวงตาบัวนี่แหละเอาเอายกให้เป็นตัวอย่างเลยนะ แต่ก่อนอีตาบัวนี่มันไปที่ไหนมันไปได้หมดลงน้ำลงท่า ตกปูตกปลาถ้ามีหมูมีหมามันก็ตกไปด้วยกันไปเลยนะไม่มีอะไรเป็นข้อผิดพลาดนะทีนี้พอหลวงตาบัวมาบวชแล้วไปทำอย่างนั้นไม่ได้เข้าใจไหมล่ะ ยิ่งบวชก็เป็นพระ ภูมิของพระนี่เต็มเต็มภูมิคือศีลเต็มภูมิของพระแล้ว ต้องปฏิบัติให้เต็มภูมิของตนตลอดจากนั้นเป็นผู้ใหญ่เท่าไรคุณธรรมก็เพิ่มขึ้นเพิ่มจากศีลเข้าเป็นคุณธรรม คุณธรรมนี่ความคิดความอ่านไตร่ตรอง ความเคลื่อนไหวทุกอย่างจะออกไปจากธรรมมีวินัยเป็นส่วนหยาบแล้วทีนี้ ส่วนธรรมเป็นส่วนละเอียดจะแทรกไปทุกแห่งทุกหน ใครมองเห็นที่ไหนมองเห็นที่ไหนก็เป็นที่งามตางามใจเจ้าของก็ชุ่มเย็นด้วยความระมัดระวังรักษา ของด้วยศีลด้วยธรรมไปด้วยดีนี่ นี่จะเป็น เป็นอีตาบัวอย่างนั้นไม่ได้ต้องเป็นหลวงตาบัว หรืออาจารย์มหาบัว ไปที่ไหนต้องเป็นหลวงตาบัวไปเรื่อยๆอย่างนั้นจะเป็นอีตาบัว ถือเบ็ดแล้วแล้วสะพาย ข้องถือแหไปอย่างนั้นไม่ได้นะเข้าใจไหม แล้วก็ ขวดเหล้าเต็มก็ถุงไปอย่างนี้ไม่ได้ ผิดไม่ได้ที่นั้นคนคนเก่านั่นแหละ เมื่อมันแยกออกเป็น ส่วนหนึ่งแล้วต้องเป็นส่วนหนึ่งขึ้นมาจะให้เป็นอย่างเก่าไม่ได้นะ นี่เราทั้งหลายก็ ก็ให้รู้สึกตัวตั้งแต่เราเป็นเด็กเป็นอย่างหนึ่งเป็นผู้ใหญ่เป็นอย่างหนึ่งเป็นพ่อคนแม่คนเป็นอย่างหนึ่ง จากนั้นก็เป็นผู้ใหญ่บ้านกำนันนายอำเภอขึ้นถึงผู้ว่าตลอดถึงนายกรัฐมนตรียิ่งเป็นอีกอย่างหนึ่งอย่างหนึ่ง ซึ่งเราจะได้ดัดแปลงให้ตัวเองของเราให้เหมาะสมกับหน้าที่อำนาจการปกครองเกี่ยวข้องกับคนจำนวนมากเท่าไหร่เรายิ่งให้ปรับปรุงปรุงตัวของเราให้ดีขึ้นดีขึ้นอย่างนี้เหมาะสม กับเราเป็นชาวพุทธขอให้ บรรดาลูกหลานทั้งหลายนำไปคิดไปอ่านไปปฏิบัติ อย่าให้มีตั้งแต่เรื่องของกิเลสซึ่งมันคอยออกหน้าออกตาตลอดเวลา ไปแสดงกิริยาการต่างๆต่อหน้าต่อตาเราต่อหน้าต่อตาประชาชนคนจำนวนมากด้วยความเสียหายไม่เจ็บ มารยาทอันดีงามออกแสดงมีแต่นิสัยใจคอเก่าก่อนที่เคยปฏิบัติมาก็เลอะเทอะไปหมด อันนี้ผู้ใหญ่กับผู้น้อยมันก็ไม่ผิดกันแล้วก็หมาขี้เลื้อนตัวหนึ่งเข้าใจไหมยิ่งผู้ใหญ่ประพฤติตัวเหลวแหลกแหวกแนวประพฤติตัวไม่ดีแล้วมันเลวยิ่งกว่าหมาขี้เลื้อนอีกถ้าประพฤติตัวให้ดีแล้วประดับตัวให้สวยงามขึ้น ด้วยความประพฤติอัธยาศัยใจคอมีธรรมเข้าแทรก หน้าที่การงานเป็นไปตามกฎตามเกณฑ์ตามหลักตามฐาน ไม่มีคำว่าริวาลับนี่เรียกว่า เป็นหน้าที่การงานของธรรมแทรกแทรก ถ้ากิเลสแทรกมันกินได้ทุกแบบยิ่งเป็นเจ้าเป็นนายผู้ใหญ่เท่าไรยิ่งกินลึกกินลับคืนลึกคืนลับกินทุกแบบทุกฉบับนี่คือกิเลสพากินพากลืนถ้าทำแล้วกลืนไม่ลง มีเท่าไหร่กลืนไม่ลงเหมือนเรา ได้อาหารหยิบอาหารมาจะใส่ปาก อ่า ลูกคนนี้ก็นั่งดูลูกคนนี้ก็นั่งดูลูกนั่งดูรอบข้าง อ้าปากคอยจะกินกับพ่อกับแม่อย่างนี้แล้วพ่อแม่จะกินได้ลงคอไหมเอาที่นะเอากันตรงนี้นะนะเนี่ยลูกนั่งห้อมล้อมอยู่เต็มอยู่นี่ หน้าไหนตาใดนะ ตาใดอ้าเข้ามา เพื่อจะเอาจากพ่อเพราะพ่อเลี้ยงมาว่าไง จ้ออยู่กับพ่อแล้วที่นี่พ่อจะกินลงคอไหมโดยลูกอ้าปาก อยู่อย่างนั้นตาจ้องมันอยู่นี่หิวโหยจะตายลูกความหวังที่จะ กินกับพ่อนี่เต็มหัวใจของลูกแล้วพ่อหรือแม่ ของลูกเหล่านั้นจะกินได้ลงคอไหม เอาพิจารณาเอานี่พิจารณานะ กินไม่ได้ต้องยื่นให้บิอันนี้หยิบอันนี้เอาเอาอันนี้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 สุดท้ายเจ้าของไม่ได้กินก็อิ่มแล้วเข้าใจไหมอิ่มด้วยจิตใจที่รักลูกเมตตาลูกสงสารลูก อันนี้ก็เหมือนกันเราเทียบกับวงราชการงานเมือง ซึ่งเป็นเหมือนพ่อแม่ของพี่น้อง หรือส่วนรวมทั้งหมดต่างคนต่างจ้อเข้ามาเพื่ออาศัยเราทุกอย่างทุกอย่างคอยฟังเราจะชี้บอกยังไงยังไงจะได้ดำเนินตามคอยเราได้มามากน้อยเสียภาษีอากรเข้าสู่จุดรวมเพื่อ ให้เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมมีเท่าไหร่ก็ต้อง เจียด หามาจนได้มาสำหรับที่เวลาเข้ามาแล้วอย่ามากินตั้งแต่คนเดียว อืมต้องมองดูประชาชนซึ่งเป็นเหมือนกับลูกและอ้าปากแล้วมองเรา แต่ละคนละคนซึ่งเป็นเจ้าเป็นนายแล้วก็เทียบกับพ่อกับแม่ของเขา แล้วกินแล้วกลืนใต้โต๊ะเหนือโต๊ะนี่กินได้ทุกแบบทุกฉบับอย่างนี้ให้ประชาชนเขารู้เขาเห็นอย่างนี้ไปยังไงน่าสลดไหมเอาว่าภาพพจน์ขึ้นมา เป็นเป็นอย่างนี้แล้วดูไม่ได้นะจึงขอจึงขอเตือนท่านทั้งหลายให้นำไปปฏิบัติ เอาธรรมของพระพุทธเจ้าไปปฏิบัติในหน้าที่การงานวงราชการให้มีธรรมแทรกในหลักวิชาการของเราที่ปกครองบ้านเมืองแล้วบ้านเมืองนี้จะมีความสงบร่มเย็นเป็นสุขทั่วหน้ากัน วันนี้เทศธรรมะเริ่มต้นตั้งแต่ก่อเจดีย์ขึ้นมา สมควรกับ อะไรบ้างเจดีย์ก็อธิบายให้ฟัง ไม่สมควรอย่างไรก็อธิบายให้ฟัง ทีนี้อธิบายให้วงราชการงานเมืองซึ่งเป็นพ่อเป็นแม่ประหนึ่งว่าเป็นเจดีย์ที่กราบไหว้บูชาของคนทั้งชาติก็ให้ทำตัวให้เป็นเจดีย์ที่ทรงไว้ซึ่ง ธรรมธาตุหรืออัฐิธาตุหรือสิ่งวิเศษอยู่ภายในนั้นอย่าให้มีไอ้ปุ๊กกี้ไอ้หยองเข้าไปอยู่ใน มันจะเสียน้ำใจ ถ้ากราบเข้าไปก็ถูกพระพุทธเจ้าหรือพระธรรมหรือครับหรือพระพุทธเจ้าหรือพระสงฆ์สาวกพระอรหันต์และภูมิใจ โลกทั้งหลายกราบวงราชการงานเมืองเราก็ขอให้เข้าให้เขาระลึกระลึกหรือกราบด้วยความพออกพอใจมีมากมีน้อยแบ่งสรรปันส่วนกันกินเพราะเรานี่เป็นลูก ของ คนของพ่อมีพ่อเหมือนกันตั้งแต่วงมากหากษัตริย์ลงมา ถึงนายกรัฐมนตรีแล้วก็พี่เบิ้มของเราก็เป็นมาโดยลำดับลำดานี่ล้วนแล้วตั้งแต่เป็นผู้ที่จะแบ่งสรรปันส่วนให้ลูกเล็กเด็กแดงทั่วแผ่นดินไทยเรา ได้รับความ ผาสุกเย็นใจได้ความกัน โดยความสม่ำเสมอ แล้วก็ผาสุกเย็นใจทั่วหน้ากันนี่คือมหามงคล แก่ชาติไทยของเราที่มีพระพุทธศาสนา เป็นผู้ชี้แนะแนวทางขอให้ท่านทั้งหลายได้ยึดหลักนี้ไปปฏิบัติตนเอง ความเป็นสิริมงคลทั้งเราเองและส่วนรวมจะมีขึ้นในวงของเราผู้ตั้งหน้าตั้งตาปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตามสายธรรมพระเจ้านี้โดยมากสงสัยขอความสวัสดีจงมีแก่บรรดาพี่น้องทั้งหลายลูกหลานทั้งหลาย โดยทั่วกันเทอญ ละมาหนึ่ง